งานทอดกฐินสามัคคี ณ วัดปากคลอง ตำบลบางคก อำเภอบ้านแหลม จังหวัดเพชรบุรี มีการแข่งขันเรือยาวสองประเภท เรือยาวประเภท 12 ฝีพาย และประเภทเรือมาด 7 ฝีพาย เชิญชมเลยครับ ประเภทเรือยาว 12 ฝีพาย มาแล้วครับ มาแล้วครับ เอ้า เฮโลสารพา เฮโลสารพา เอ้า บึดจ้ำบึด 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 เอ้า บึดจ้ำบึด อ้าว ต่อไปเป็นประเภทเรือมาดเจ็ดฝีพาย มาแล้วครับ เอ้า เฮโลสารพา เฮโลสารพา เอ้า บึดจ้ำบึด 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 บึดจ้ำ อ้าว ประเภทเรือมาดเจ็ดฝีพายเที่ยวที่สองมาแล้วครับ เฮโลสารพา เฮโลสารพา บึดจ้ำบึด เมื่อท่านได้ดูได้ชมแล้วกดติดตามกดแชร์